เฟอร์ดินานด์ +5 is coming
Let the darkness take control.
สัก 4,000 ก่อนแล้วกันถ้างั้น แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัดตอนครบ 4 ปีใช่ไหม ที่เขาบอกครบ 4 ปีวันที่ 14 นี้ ก็ถือว่า ใช้ได้ปะ ลุยเนี่ยครับ กิจกรรม FREE AGENT ว่ะอ๋อ PFA โหมันชื่อกิจกรรมมาเลยดีกว่า ไป ไหนตั๋ว เฮ้ยแต่ใบ2ใบนี้ดีอยู่ 97 5-8 กับ 93 3-8 ถือว่าดีอยู่ เอาตั๋วมาอยากได้ตั๋ว อยากได้ใบนี้ ไปครับ นี่ไงตกใบแล้วตอนตกใบแล้วประมาณ 2,000 จริงด้วย นี่ไงเรามี 14 ตั๋ว หายไป 200 หายไปประมาณเกือบๆ 200ตกใบละ 2,000 ถูกใบแม่งแพงอยู่นะ
A few moments later.
ขึ้นไปหน่อย มันต้อง 24 ตั๋วนี่ โอ้ไม่ถึง เฮ้ยถึงว่ะ เฮ้ย คุ้มไหมเนี่ย <laughs> ไป แลกให้หมด M เรามีเท่าไหร่ 496 ใช่ไหม 496 8,400โอ้โหเท่าไหร่เงิน M โหมัน 20,000 20,000 นิดๆเองนี่ว่ะ ใช่ปะ ประมาณ 22,000 นี่ 496 ประมาณ 20,000 อ่ะ ประมาณ 20,000 M อ่ะโห ขอตัวใช้งานหน่อยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันต้องเก้นอีกแล้วโอ้ตัวคู่บุญเลย 378 M ขอ FA หน่อย เบอร์ 19 ST โบเร่ใครวะเนี่ย สงสัยไม่หลอด โอ้วีแคปเลย CB อังกฤษมาเลย แคมเบล 2,000 M เติมไปประมาณ 4,000 ครับพี่ 4,000 เดี๋ยวดู PFA ก่อน ถ้า PFA มันคุ้มอะไรอย่างงี้ก็น่าเติมอยู่ แต่ต้องเติมวันเนี้ย ผมดูทรงละ เพราะว่าของข้างล่างมันดูไม่ค่อยคุ้มเลยอะของที่แบบ 6,000 8,000 อะไรอย่างเงี้ย มันดู ถ้า PFA ไม่ออกมาดีๆก็ไม่ค่อยน่าเติมละ ใช้ทุกตำราที่มีในหัวพี่ละ สเปน ST ใครวะเนี่ย ซันติมิน่า โอ้มันไม่ใช่ FA ดิ LM คาราสโก 60M จัด meta ได้ไหม 7,000 นะครับ 7,000 มันอาจจะได้แค่บวก1อ่ะถ้าจะเอา meta บวก1บวก2อะไรเงี้ยอาจจะพอได้อยู่ครับ 7,000M หรือว่าลื่นปื๊ดเลย อุ้ยไอคอนว่ะ เฮ้ยขอบคุณ supporter ด้วยครับขอบคุณมากครับผมใคร support มา ขอบคุณมากครับน้องบอล support เดือนที่9แล้วขอบคุณมากครับอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับน้องชาย เอ็มบัปเป้ 5,000M เลยเหรอวะ ชิมลางก่อนดิ ย้ายไป SA บวก5เหรอ อิตาลี คีเอรีนี่โอ้โห 15,000 เลยเหรอ111ว่ะ โอเคอยู่นะตัวแพงสุด 15,000 เลวานอีก 3,000 ไอใบนี้นี่ กี่พันนี่ FA เรา เฮ้ย นี่อเล็กซีสไง <laughs> เฮ้ย 3,000M ว่ะ ตัวที่น้องถามหาไงอเล็กซีสว่ะ โอ้โหแต่มันตัวอะไรเนี่ย มัน พลังมันไม่เบิ่มมาดิ ขอให้ได้พวก107อ่ะ107 106เลยคือสวยเลย เฮ้ย แถวๆ107จริงว่ะแต่เป็น109ที่บวก5นะโอ้ พลังเริ่ม93โง่เฮงไม่ค่อยดี โอ้โห เฮ้ย 7M เนี่ยนะ เฮ้ย นี่ไง 3,000 บาท <laughs> ให้มา 7M ดูกันเอาครับ คุ้มหรือเปล่า เติมไป 4,000 ครับ ใบนี้ตกใบละ 2,000 ถือว่าตะกี้ฟาดเคราะห์ ใบนี้เหรอวะ 6 ถึง 8 ไป <laughs> เฮ้ยเยอรมันว่ะ CF อุ้ยกานาบี้109อ่ะ 3,000 M ก็ยังดีก็ยังดีถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่ะได้บวก8มา ขอดีๆหน่อยแล้ว มีแคปว่ะ โอ้โหไอ้ธงนี้อีกแล้ว ฮอลแลนด์นี่ โอ้โห เกินไป ก็ 4,000 สรุปให้คร่าวๆ ตรงนี้ก็4 6 7 8 10 12 14 16 18 20ตรงนี้ก็ 20,000 แล้วกัน 40,000 ไอ้นี่ไม่รู้จะกลับราคาจะกลับมาเมื่อไหร่ <laughs> ถ้านับก็ 50,000 ประมาณนั้นประมาณ 50,000 อะประมาณนั้นครับ ตีให้คร่าวๆก็ ไม่พูดเยอะประกอบการตัดสินใจเอา มา เราจะทำการสังหารเฟอร์ดินานด์ไอคอนบวก5นะครับ ฝากไปถึงเจ้าของ ID นะครับ ถ้ามันระเบิดก็ขอโทษด้วยนะครับ มันไม่ถึง4หลอดอะผมค่อนข้างเสียวอยู่ถ้าไม่ถึง4หลอดนะมา โอ้ใส่เบียร์ริวเหรอใส่อังกฤษดิใครให้ใส่เบียร์ริวเนี่ยก็เปลี่ยนก่อนรอละเฟอร์ดินานด์เขาอยู่อังกฤษ ต้องเอาเลิกเอาชัยหน่อยดิมันใส่เบอร์4นะ <laughs> ติดสิวะ ต้องติดแล้วแหละมึงต้องติดให้กูแล้วแหละ นับ1ระดับ5จะไปแล้วนะ2
A few moments later.
เฟอร์ดินานด์ บวก5 is coming เรียบร้อย <laughs> อะไรวะ What the fuck โอ้ชีวิต